จังหวัดชัยภูมิ ลุงชาว อำเภอเทพสถิต เลี้ยงตั๊กแตนปาทังก้าโมจีน ขายทั้งไข่ ขายทั้งตัว รายได้งาม ไม่น่าเชื่อเลี้ยงตั๊กแตนปาทังก้ามีรายได้ ขายไข่ เดือนเป็นหมื่น เตรียมขยายโรงเลี้ยง และจะขายตัวด้วย เพราะพอคนแห่เลี้ยงกันเยอะ ราคาขายไข่ไม่ตก ด้านตลาดรองรับตัวตั๊กแตนยังไปได้ เพราะเป็นกับแกล้มยอดนิยมของบรรดาขี้เมา กระแสการเลี้ยงตั๊กแตนปาทังก้ากำลังเป็นที่นิยมในภาคอีสาน นายธีระวัฒน์ อุดมแก้ว หรือคุณวัฒน์ ลุงชาว บ้านสะพานยาว อำเภอเทพสถิต จังหวัดชัยภูมิ ไม่ยอมตกกระแส ผันตัวจากชาวไร่ มาเป็นเจ้าของฟาร์มตั๊กแตนปาทังก้า ฟาร์มโมจีน โดยคุณลุงวัฒน์ พาชมวิธีการเลี้ยงแบบกางมุ้ง ซึ่งทำไว้สามโรงเลี้ยง ภายในไร่ และบ้านสะพานยาว ตำบลโป่งนก อำเภอเทพสถิต จังหวัดชัยภูมิ มีตั๊กแตนพ่อพันธุ์แม่พันธุ์กว่า สามพัน ตัว ได้จากการเพาะไข่ขาย และขายตัวนับหมื่นบาท นายธีระวัฒน์ได้เล่าว่าที่มาก่อนจะมาทำฟาร์มเลี้ยงตั๊กแตนเนื่องจากชอบอาชีพการเกษตรและค้าขาย มีลูกเมียช่วยกันดูแลอย่างดี จึงคิดหางานใหม่ให้ตัวเองทำ ซึ่งเวลานี้ก็ได้เลี้ยงปลาและปลูกผักแบบผสม จึงตระเวนหาดูการประกอบอาชีพต่างๆ มานานกว่า หก เดือน ก็มาเจอการเลี้ยงตั๊กแตน ขายไข่ ขายตัว ซึ่งเป็นที่ต้องการของตลาด จึงหันมาเลี้ยงตั๊กแตน และกำลังขยายโรงเลี้ยงตั๊กแตนเพิ่มขึ้นมาอีก หากเกษตรกรมีโครงการคิดอยากจะเลี้ยง ตนเองก็จะให้คำปรึกษา และยินดีที่จะให้คำแนะนำ โดยไม่คิดค่าใช้จ่ายแต่อย่างใด
ผู้ทำคลิปนะครับผม
ครับ
ผมนายธีรวัฒน์อุดมแก้วครับผม
ครับ
บ้านอยู่บ้านสะพานยาว
ครับ
วันนี้ก็มีโอกาสดีที่ได้ถ่ายเขาองค์ความรู้เกี่ยวกับตั๊กแตนปาตะก้ามัวจีนนะฮะ ให้พี่น้องเรารับทราบรับชมนะครับผม อ่า มีปัญหาสงสัยอะไรติดต่อสอบถามได้นะครับผม อ่า
ครับ
ต้องการรู้เรื่องเรื่องไหนบ้างครับเดี๋ยวผมจะจะอธิบายให้ฟัง
เราเราคิดครั้งแรกเนี่ยเราไปได้ความรู้มาจากไหนครับ เกี่ยวกับการเลี้ยงตั๊กแตน
อ๋อผมดูในในคลิปของต่างประเทศเขาเพราะว่า คือประเทศจีนประเทศใหญ่เนาะเขาเลี้ยงตั๊กแตนแล้วทีนี้ตั๊กแตนสายพันธุ์นี้มันเป็นสายพันธุ์มาจากประเทศจีนนะ
ครับ
คือปาตะก้าโมจีนนะ
ครับ
ของไทยเราเนี่ยเป็นปาตะก้าธรรมดา
ครับ
ซึ่งอายุของของปาตะก้าประเทศไทยเราเนี่ยกว่าจะไข่มันหกเดือนมันช้ามาก
ครับ ครับ
แต่ของจีนเขาพัฒนาสายพันธุ์ใหม่เนี่ยใช้ระยะเวลาแค่ สามสิบห้าวันเขาไข่เลย
ครับ ครับ
ซึ่งตอบโจทย์เกี่ยวกับระยะเวลาการเลี้ยงของเราซึ่งเกษตรกรเราส่วนมากเนี่ย อ่าค่าใช้จ่ายอะไรมันก็เป็นเงาตามตัวฉะนั้น
ครับ
สิ่งไหนที่มันประหยัดได้รวดเร็ว
ครับ
เป็นสิ่งที่ดีสำหรับเกษตรกรนี่ผมเลยได้ความรู้ตรงนี้มาทดลองเลี้ยงดูนะครับผม
แล้วเรามีแนวโน้มคิดว่าจะขยาย เอ่อ โรงฟาร์มขึ้นไปอีกไหมครับ
อ๋อมีฮะนี่คือเราเราเราโรงแรกของเรานะ โรงที่สองเราก็เตรียมไว้แล้วว่าถ้าเกิดว่าอนาคตเนี่ย คือปาตังปาตังก้าเนี่ยมันไข่เนี่ยไข่ขีดนึงเนี่ยมันมันจะสามารถออกไข่ได้ประมาณกิโลกว่า
ครับ
โลถึงโลครึ่ง
ครับ
นะเพราะฉะนั้น ไข่รอบที่สองเราเนี่ยเราจะขยายลง
ครับ
เพื่อที่จะให้เพียงพอต่อ การตลาดในอนาคตหรือเกษตรกรที่สนใจเนี่ย จะได้มาแบ่งปันไปเลี้ยงกันเพราะอนาคตเนี่ยผมจะจะรวบรวมหาตลาด
ครับ ครับ
มารับซื้อจุดนี้เพราะถ้ามีสมาชิกหลายๆคนเนี่ย
ครับ
เวลาพ่อค้าเขามาซื้อเนี่ยเราก็จะรวบรวมจุดซื้อให้พ่อค้าเขาสะดวกนะครับ
ครับ ตามราคาท้องตลาด เอ่อ ทุกวันนี้มันราคาอยู่ที่ประมาณกิโลละเท่าไรครับ
อ่าปัจจุบันนี้ที่เขาขายกัน อย่างต่ำสี่ร้อยฮะสี่ร้อยบาทเพราะว่าปาตังก้าโลนึงน่ะ
ครับ
มันหลายตัวมากเยอะมากฮะ
ครับ
มันเยอะเพราะว่าปาตังก้ามันเบาเนาะมันมันเบาเพราะนั้นโลนึงเยอะมาก
ครับ ครับ
อยู่ที่สี่ร้อย
ครับ
ในอนาคตถ้าเกิดว่าสมาชิกเราเลี้ยงเพิ่มเติมเยอะขึ้นเนี่ยราคาเขาจะต่ำลงมาเพื่อที่จะ ให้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 ทางพ่อค้าเขาเขาไปต่อได้ง่ายขึ้นแต่ช่วงนี้มันมันยังน้อยอยู่เพราะนั้น อ่าก็แบ่งปันกันไปทำพันธุ์กันก่อนนะครับผมในอนาคตผมคิดว่า
ครับ
อ่าน่าจะเพียงพอต่อการบริโภคเรา
ครับ
มันสามารถบริโภคทั้งเอาไปทอดเป็นสด
ครับ
หรือเรา
คำหอม ชุมชน ศูนย์สอง ภาพข่าว สุกัญวลี สุวรรณ รายงาน